สวัสดีค่ะชาวบลิสมาถึงราศีกรกฎแล้วนะคะ คนที่เกิดเดือนกรกฎาคม มาดูกันนะคะว่า ชาวกรกฎ เป็นอย่างไรกันบ้าง ชาวกรกฎโดยพื้น ของราศีแล้วเนี่ยมีดาวจันทร์เป็นดาวประจำราศีนะคะ เป็นคนที่อ่อนหวานอ่อนไหว ขี้กังวลอาจจะแปรปรวนนิดหน่อย ในเรื่องจิตวิญญาณจะแบบขึ้นขึ้นลงลงนิดนึงนะคะอ่อนไหวง่ายไง แต่ฝันแม่นนะคนชาวกรกฎแล้วก็เป็นเรือนที่4ตามโหราศาสตร์ไทยก็พูดถึงในเรื่องของครอบครัวญาติอสังหาริมทรัพย์ นะคะ ก็ดูจะมั่นคงดีเนาะ ส่วนไพ่ที่คุณได้คือไพ่พระรามแผลงสอนนะคะ ไพ่เทพธิดาพระจันทร์โอ้ ตรงกันเลยเนาะ เพราะ ดาวของคุณก็คือดาวจันทร์โอ้ช่างตรงกันมาก แล้วก็ไพ่ทั่วไปนะคะเป็นไพ่ที่พี่วาดเองคุณได้ ไพ่ Summer อันนี้พูดเรื่องทั่วไปนะคะส่วนเรื่องการเงินการงานเนี่ย คุณได้ความมั่นคงยืนนาน นะคะและไพ่เรื่องความรักคุณได้ หัวข้อพันธะผูกพันบอนนะคะคือการ ผูกพันกันอะ เหมือนเป็นแบบว่า มีสัญญาต่อกันมานะคะ ในด้านความรักเนาะส่วนไพ่สรุปเนี่ยคุณได้ไพ่แห่งความสงบเงียบนะคะ มาดูกันว่า ชาวกรกฎจะเป็นอย่างไร เริ่มด้วยไพ่พระรามแผลงสอนนะคะ อันนี้พระรามก็คือพระนารายณ์ที่อวตารมาเกิดในเรื่องรามเกียรติ์เนาะ ไพ่นี้หมายถึงการวางแผนการในอนาคต คือวางเป้าหมาย ของตัวเองอย่างชัดเจนก่อนที่จะลงมือ เป็นไพ่ที่วางแผนนะ วางแผนอนาคตเห็นปะยิงเพื่อไปข้างหน้าใช่ปะ แล้วก็กล้าหาญมีสติปัญญานะคะ ส่วนไพ่เทพธิดาพระจันทร์ เป็น พระจันทร์เป็นดาวจันทร์ของกรกฎอยู่แล้วเนาะ เป็นไพ่แห่งความรื่นรมสวยงาม นะคะ ไพ่หมายถึงความสงบ ประสบความสำเร็จเฉลิมฉลอง พบเจอกัลยาณมิตรที่ดีอันนี้ดีเนาะ ต่อมาเรามาเข้าเรื่องทั่วไปกันนะคะ ไพ่ที่ได้ก็คือไพ่ summer ใช่ไหม ซึ่งมันก็เป็นเรื่องของการ เริ่มต้นฤดูกาลใหม่ งอกงามเติบโตของสิ่งมีชีวิตเนาะ ที่จำศีลกันมาจากฤดูหนาวถูกปะก็เป็นเหมือนฤดูใบไม้ผลินั่นแหละ เนาะให้บรรยากาศที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่เจริญงอกงาม ทีนี้ไพ่ทาโร่กำลังบอกอะไร ภาพรวมคือคุณอาจจะมีเรื่องปัญหานะที่ต้องฝ่าฟันบ้าง เอาชนะอะไรบางอย่าง แต่ดูว่าคุณจะสามารถชนะและผ่านไปได้ แต่ต้องใช้เวลาฝ่าฟันนะคะ คุณจะพบหนทางแก้ไขปัญหา คือมันจะคลี่คลายอย่างช้าๆคุณจะได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลที่โตกว่า เป็นผู้ใหญ่อะนะ อันเนี้ยต้องค่อยๆอดทน เฝ้ารอพิจารณา และคุณจะพบกับความสำเร็จเนี่ย เหมือนไพ่พระรามเลยก็คือว่า คือเหมือนต้องวางแผนแล้วค่อยๆวางเป้าหมายอะ เพราะมันเหมือนคุณจะเริ่มอะไรใหม่ๆอะเนาะ มันจะต้อง จะต้องแบบค่อยๆ เนี่ย แล้วไพ่ออราเคิลบอกว่าให้คุณ เฝ้ารอพิจารณา ค่อยๆอ่ะ ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆเดินนะคะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จได้เนาะ ส่วนไพ่การเงินการงานนะคะ คุณได้ ไพ่ที่บอกถึงความยั่งยืนมั่นคง อันนี้พี่ว่านเองมันเป็นต้นไม้ต้นใหญ่เลยเห็นปะ ที่มันดูแบบว่า ยืนต้นมานานแล้วเนาะ แผ่กิ่งก้านสาขามากมายเลย มันดูว่า คุณจะแบบประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ในเรื่องการเงินการงานนะ และมั่นคงด้วย นะ ไพ่ทาโร่กำลังบอกอะไร ไพ่ทาโร่กำลังบอกว่าคุณจะได้พบงานใหม่นะไง เหมือนกับเมื่อกี้เลยใช่ไหม มันเป็นเริ่มใหม่ของ summer อะอะไรใหม่ๆ คุณได้งานจะเริ่มงานอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นใหม่ นะคะ ไม่ช้าด้วย ไม่ คือมันในอีกไม่ช้า คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่นะคะ แล้วมันจะดีนะ คุณจะตั้งเนี่ย โดยคุณน่ะพยายามตั้งใจทำให้เต็มที่นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จจริงๆเลยอะ abundance ก็ขึ้น แล้วคำเนี้ย คำว่า Enduringly เนี่ยมันแปลว่าความยั่งยืนมั่นคงอะ การงานคุณดีมากเลยอะผมคิดว่านะ ใจเย็นๆเนี่ย การเปลี่ยนแปลงกำลังจะมางานใหม่ที่คุณจะเริ่มทำมันจะดี มันจะให้ผลเลยมะส่งผลให้คุณอุดมสมบูรณ์จริงๆเลย Empress ก็มาด้วย โอ้ดีมาก การงานดีมากค่ะ ชาวกรกฎเนาะ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักนะคะ ไพ่ความรักที่พี่วาดเองมัน คำว่าบอนอันนี้มันแปลว่าพันธะผูกพันเนาะ มันก็ดูว่าดอกไม้เนี้ยอยู่ร่วมกัน เห็นนะถ้อยทีถ้อยอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขสวยงาม ถูกปะ มันดูให้ความสดใสสดชื่นเนาะ ไพ่ทาโร่กำลังบอกว่าเนี่ย เอ้ย อันนี้ดีว่าความรักดีเลยอะ คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วครอบครัวคุณมีความสุขค่ะ เนี่ยคุณมีครอบครัวที่มีความสุข เนี่ยให้ และไพ่ออราเคิลบอกว่าคุณ มีความสุขจากใจ คือหมายถึงว่าคุณรักกันด้วยใจอะ จงมีเมตตา มีความกรุณาจากใจ คือรักกันอย่างความจริงใจอะเนาะ อันนี้ที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ถ้ารักกันด้วยใจเนี่ย มันจะยืนยงมากเลย ส่วนบางคนนะคะ ก็คืออะไรที่แบบว่า คุณจบอะไรมาแล้วคุณจะได้เจอสิ่งใหม่อะ ได้เจอรักใหม่ แล้วคุณทั้งคู่จะมอบ ความรักให้กันเลยอะ มันเป็นควีนกับ เห็นป่ะอีกอันหนึ่งมันเป็นคิงขึ้นมาเลยเนาะ ให้ถ้วยซึ่งกันและกันน่ะ อันเนี้ยอาจจะได้สมหวังแต่งงานเลยนะคะ พี่ก็เลยบอกว่าฮือดีแล้วนะ แต่เนี้ยอาจจะแบบว่าได้พบรักกับชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย อาจจะห่างกันนิดนึงนะคู่คุณน่ะ พี่ว่าความรักดีมากนะคะ ถ้ายิ่งรักกันด้วยใจเนาะ คุณจะได้เจอรักที่ดีมั่นคงแน่นอนชาวกรกฎนะคะ ต่อมาไพ่สรุปเนาะ มันเป็นไพ่ของ คำว่า place ก็คือสงบสุขเนาะ ไพ่อันเนี้ย เป็นดอกกุหลาบดอกเดียวที่แบบว่า และเป็นสีน้ำเงิน สีแห่งความแบบสงบ แล้วดูสงบแบบสงบนิ่งอ่ะ ก็คือเหมือนอยากให้น้องๆมีสติอะเนาะ กับทุกเรื่อง กับทุกปัญหาที่เจอ นะ แล้วน้องจะได้พลังงานที่มหาศาลจากภายในตัวเอง ได้สติปัญญาด้วยนะคะ เพื่อจะแก้ปัญหาเนาะ มันเป็นประโยชน์ต่อชีวิต ไพ่ทาโร่บอกว่าเนี่ย อ้าวมาไพ่บอกให้คุณสงบสติเห็นปะ หยุดนิ่งหยุดคิด เห็นปะเมื่อกี้ไพ่ที่พี่บอกดอกกุหลาบที่บอกว่า place ก็คือสงบเหมือนกันเลย พยายามสงบสติเยอะๆ มีสติกับเยอะๆ แล้วคุณจะมีสติปัญญา The Magician เห็นปะ การงานความรัก การเงินอุดมสมบูรณ์เจริญรุ่งเรือง ปังมากค่ะ ชาวกรกฎรักดีรวยด้วยจ้า แล้วคุณจะได้สิ่งนี้ในไม่ช้าด้วยนะ โอ้ย ดีงามตบมือให้นะคะ ชาวกรกฎ ร่ำรวยสมหวังค่ะ ทีนี้มาดูไพ่จักระกันเนาะ ไพ่ด้านสุขภาพนะคะ จักระของคุณท้องน้อยของคุณดี การควบคุมอารมณ์ดีอยู่นะคะ แต่ไพ่จักระที่ 4 ก็คือด้านหัวใจคุณไม่ค่อยดีนะ พยายามคิดบวก ให้อภัยนะคะ แล้วก็ฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จะช่วยได้ แล้วก็กินผักผลไม้สีเขียว ส่วนจักระที่ 7 จิตวิญญาณไม่ค่อยดีเนาะ อันนี้ต้องไปเพิ่มด้วยการนั่งสมาธิ สวดมนต์ ทำโยคะ แล้วมันจะดีขึ้นนะคะ ชาวกรกฎเจอปัญหาอะไรไปทำนั่งสมาธิ คุณจะมีสติปัญญาแก้ปัญหานั้นได้ อันเนี้ยพี่เชื่อว่าชาวกรกฎทุกคนจะผ่าน พ้นสิ่งไม่ดีและเจอแต่เรื่องดีๆ การเงินการงานที่รุ่งเรืองนะคะ ฝากแชร์ให้เพื่อนๆและฝากกดติดตามนะคะ และขอบคุณที่รับฟังมาจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ